TMK28 เล่าข่าวกีฬา ดานีโอนโมชั่วโมงนี้กลายเป็นแข้งเนื้อหอมซะแล้ว หลังบาร์เซโลนายังหาบทสรุปเรื่องลงทะเบียนกับทางลาลิก้าไม่ได้ ขณะที่แมนยูหวังสอยวิกตอร์โยเคเรส มาแก้ปัญหาปืนฝืดในเดือนนี้เลย ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมีอะไรอีกบ้างนั้น เรามาอัปเดตกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังทำเงินจากการขายโจชัวเซิร์กซีหัวหอกชาวดัตช์ซึ่งกำลังได้รับความสนใจจากยูเวนตุสเพื่อเอามาซื้อวิกตอร์โยเคเรส ยอดดาวยิงทีมชาติสวีเดนของสปอร์ติ้งลิสบอน นอกจากนี้ ปีศาจแดงยังพร้อมพิจารณาขายทั้งคริสเตียน อีริกเซน วิกตอร์ ลินเดเลฟ และกาเซมิโร่ช่วงเดือนมกราคมหากได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจ เรอัลมาดริดสุดมั่นใจที่จะได้ตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็กขวาคนเก่งลิเวอร์พูลมาร่วมทัพแบบฟรีๆ หลังจบฤดูกาลถึงแม้เพิ่งโดน หงส์แดง ปัดข้อเสนอขอซื้อตัวในเดือนนี้ ลิเวอร์พูลพร้อมพิจารณาขายดาร์วิน นูนเยส กองหน้าดาวดังชาวอุรุกวัย โดยเล็งดึงมากุส ตูรามหัวหอกอินเตอร์มิลานมาแทน พร้อมกับมองอเล็กซานเดอร์ อิซักดาวยิงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกราย คริสตัลพาเลสอาจพิจารณาทำเงินจากการขายไทริก มิเชลแบ็กซ้ายคนเก่ง ในเดือนนี้ก่อนที่สัญญาของตัวนักเตะจะหมดอายุลงหลังจบฤดูกาล นอตติงแฮมฟอเรสต์ยินดีขายไตโวอโวนิยีกองหน้าร่างใหญ่ ชาวไนจีเรีย ในเดือนนี้ หากสามารถหาคนที่มีสไตล์การเล่นคล้ายๆกันมาแทนที่ได้ บาร์เซโลนาอาจจะเดินเรื่องขอยืมตัวคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูกองหน้าชาวฝรั่งเศสของเชลซีมาใช้งานถ้าหากไม่สามารถลงทะเบียนดานีโอนโมลงเล่นเกมลีกช่วงครึ่งซีซั่นหลังได้ ขณะที่โอนโมตอนนี้กำลังได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิก ปารีสแซงต์แชร์กแมง อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยูเวนตุสโดนเบนฟิก้าปฏิเสธเรียบร้อยสำหรับข้อเสนอขอยืมตัวอันโตนิโอซินวาเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งทีมชาติโปรตุเกสมาใช้งานพ่วงออปชั่นบังคับซื้อขาดที่ราคา 35 ล้านยูโร ประมาณ 1,242.5 ล้านบาท โดยเหยี่ยวลิสบอนตั้งค่าหัวซินวาไว้ที่ 40 ล้านยูโร ประมาณ 1,420 ล้านบาท ซึ่งแอสตันวิลล่าเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่อยากได้ตัวแนวรับวัย 21 ปีไปร่วมทัพ เซบาสเตียนอัลแลกองหน้าดาวดังบอรุเซียดอร์ทมุนด์เตรียมยกเลิกสัญญายืมตัวที่เลกาเนส โดยเจ้าตัวพร้อมที่จะย้ายกลับไปรับใช้ต้นสังกัดเก่าอย่างอูเทรค กาลาตาซารายติดต่อปารีสแซงต์แชร์กแมง เพื่อขอยืมตัวมิลานชครีเนียเซนเตอร์แบ็กเลือดสโลวักมาใช้งาน โดยตอนนี้กำลังรอการตัดสินใจของตัวนักเตะ